สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับเช้านี้โอ้โหถือว่าเมื่อคืนก็เป็นเกมที่ค่อนข้างจะ สุดมันนะครับระหว่างคู่ของเชลซีเปิดบ้านที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับต้อนรับการเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเมื่อคืนก็เฉือนกันไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วหลังเกมครับก็มีบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลนะครับกุนซือของสิงห์บลูเชลซีเขาเนี่ยบอกว่าเขายกเครดิตให้กับแข้งสำรองหมดเลยนะครับที่พาให้เชลซีได้เฮนะครับในเกมเมื่อคืนนี้ โทมัสทูเคิลครับกุนซือของสิงห์บลูเชลซีครับยอมรับว่าการเจอทีมอย่างขุนค้อนเวสต์แฮมเนี่ยมันไม่เคยง่ายเลยพร้อมยกเครดิตให้กับเหล่าผู้เล่นมาจากมานั่งสำรองเต็มๆที่ลงมาพลิกสถานการณ์ให้กับสิงห์บลูเชลซีกลับมาแซงเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับมาฟังคำพูดของโทมัสทูเคิลกันหน่อยนะครับก็บอกว่า เออต้องบอกว่ามันยากมากที่จะทำประตูในเกมพบกับขุนค้อนเวสต์แฮมพวกเขาตั้งรับลึกและใช้ร่างกายกันเยอะเกมมันซับซ้อนมากขึ้นไปอีกกับประตูที่เราเสียไป มันเป็นความพยายามอย่างมากที่จะกลับมาและต้องให้เครดิตกับแข้งสำรองเหล่านั้น ต้องให้เครดิตเต็มที่กับทุกๆคน มันเป็นการฟาวล์ผู้รักษาประตูเมนดี้อย่างชัดเจนผมรู้ได้เลยผมรู้สึกสงสัยตั้งแต่แรกแต่ผมจะไม่แสดงความคิดเห็น คราวที่แล้วผมถูกลงโทษด้วยการปรับเงินก้อนโตคุณให้ความคิดเห็นของคุณสิคุณจะไม่ถูกปรับ แล้วมันน่ะไม่ง่ายเลยที่จะรักษาความเชื่อมั่นมันยากที่จะเล่นเกมรุกอย่างไหลลื่นและสร้างโอกาสในเกมพบกับเวสต์แฮมไม่มีใครที่จะเปิดเกมใส่และเล่นในเกมที่น่าตื่นเต้นกับพวกเขา ตอนนี้เนี่ยเราค่อยๆไปทีละก้าวแล้วกันและผมเนี่ยจะพยายามใช้โมเมนตัมนี้ทุกอย่างมันชัดเจนแล้วเราสามารถร้องขอความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่จากทุกสิ่งเรากำลังอยู่ระหว่างการสร้างสิ่งนี้และมันยังไม่เสร็จ อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลนะครับกุนซือของเชลซีที่เมื่อคืนเนี่ยเปิดบ้านเฉือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปสุดดราม่าเลยนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับเกือบไปโดน สองสอง แล้วแต่โดน วี เอ อาร์ ริบประตูคืนสำหรับทางด้านของเวสต์แฮมนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับคู่นี้คอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับในความคิดเห็นของทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ